ทุกครั้งของการทำสมาธิมันมีอีกหนึ่งสิ่ง คือการอุทิศส่วนแห่งบุญ ใช้คำว่าอุทิศบุญดีกว่า บุญจากการภาวนา การอุทิศบุญเนี่ยเท่าที่เราทำกันเนี่ยที่ว่าเรียกว่าแผ่เมตตาเนี่ยจริงๆเราทำแค่เป็นพิธีนะสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมันเป็นแค่พิธีมันเหมือนความว่างเปล่า การแผ่เมตตาจริงๆก็ไม่ได้แผ่กันแบบนี้คำว่าแผ่เมตตาก็คือแผ่ใจรัก การแผ่ใจรักออกไป แผ่บ่อยๆมันทำให้เมตตาเจริญขึ้นมาเมตตาคือความรู้สึกรักเอ็นดูอย่างบริสุทธิ์คำว่าเจริญก็คือใจมันเริ่มมีความเป็นใจที่เมตตาสูงขึ้น มีใจรัก นะได้ง่ายกับสัตว์ทั้งหลายกับคนมากมายโดยลดความเกลียดชังลงไป เรียกแผ่แล้วมันเจริญนะเพราะคำว่าเมตตาเนี่ยมันต้องเอาออกคือต้องรักคนรักสัตว์รักเพื่อนมนุษย์รักอะไรเนี่ยคือแผ่ออกเขาจึงเรียกแผ่ มันเอาออกจากตัว การแผ่เมตตาจริงๆเนี่ย เขาไม่ได้ ท่องบ่นแบบนี้แต่แผ่ด้วยการกระทำสามทางคือหนึ่งคิดอะไรกับใครก็คิด ให้ใจนั้นคิดในทางรักเอ็นดูอันนี้ก็เรียกว่าเจริญเมตตา หรือจะพูดก็พูดด้วยใจที่ประกอบไปด้วยความรักเอ็นดู พูดด้วยความรักเอ็นดู พูดเพื่อให้เขาได้รับความสุข พูดเพื่อให้เขาผ่านพ้นความลำบากพูดให้เขาสบายใจอันนี้ก็เรียกว่าแผ่เมตตาหรือแผ่ความรักผ่านการพูดแผ่ความรักด้วยการคิดในใจ กับแผ่ความรักด้วยการลงมือกระทำช่วยเหลือ ช่วยเหลือสัตว์ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือนี่ก็แผ่ความรัก การแผ่ความรักเนี่ยเราก็เรียกว่า แผ่เมตตานะ แต่ถ้าคนนั่งท่องบ่นสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะไม่เคยรักใครเลยเนี่ย <laughs> มันก็ไม่ได้แผ่เมตตา มันยังแข็งโป๊กเป๊กเป็นเจ้าพิธีอยู่แค่นั้นเหมือนความว่างเปล่า ต่อมาติดพิธีอีก อันนี้คือแผ่เมตตาใจที่ ชีวิตคนเนี่ยที่มีเรื่องแผ่แบบเนี้ยคิดก็คิดด้วยใจรัก พูดก็พูดด้วยใจรัก พูดให้เขามีความสุขอะไรที่เขาทุกข์นะไม่ทำเลยก็ทำอะไรด้วยความรักเอ็นดูช่วยเหลือเกื้อกูลคนทำแบบนี้บ่อยๆนานๆใจจะกว้างอ่อนโยนและก็เย็นนะ เย็นกับตัวเองพอทำแล้วตัวเองได้นะ ได้ทั้งสองส่วน พูดให้คนสบายใจคนที่ฟังมีความสุขตัวเองก็อ่อนโยน คือจิตทำอะไรมันเข้าตัวหมดก็ทำอะไรให้คนมีความสุขคนอื่นได้ความสุขเราได้อ่อนโยนคือเข้าตัวหมดเราได้คุณธรรม นี่คือการบำเพ็ญ ภาวนาคือการทำให้จิตนั้นเจริญภาวนาคือการทำให้เจริญทำให้จิตเจริญด้วยกระแสอ่อนโยนเจริญด้วยกระแสบริสุทธิ์ พอเจริญด้วยกระแสบริสุทธิ์อ่อนโยนความบริสุทธิ์อ่อนโยนมันคือพลังนะความบริสุทธิ์เนี่ยคือพลัง ดึงดูดสิ่งดีงามเข้ามาสู่ตนได้มันเป็นพลังดึงดูด กับเป็นเกราะป้องกันเวลาใจอ่อนโยนสะอาดเนี่ยบางทีเจออะไรแย่ๆมันยังนิ่งได้ เจอเรื่องกระทบกระทั่งยังนิ่งได้ เจออะไรขัดข้องทำให้ลำบากบางทีอภัยได้เพราะมันอ่อนโยนพออ่อนโยนแล้วมันมีพลัง แต่พอความอ่อนโยนไม่มีเนี่ยมันแข็งพอแข็งแล้วเปราะกระทบนิดก็คุมไม่อยู่แล้ว ยั่วยวนหน่อยก็ คุมไม่อยู่แล้วอันนี้คือพอแข็งดันเปราะพออ่อนโยนดันแกร่ง <laughs> นี่คือเรื่องทางจิตเนี่ยมันต่างกันอย่างนั้น พุทธเจ้าถึงระดับความเป็นวิสุทธิแล้วเนี่ยจิตสะอาดในระดับ บริสุทธิ์ชั้นวิสุทธิเลยเนี่ย มีความอ่อนโยนสูงมีความบริสุทธิ์สูงมีความสงบสูงจึงมีความปกติคงที่สูงขึ้นมาด้วย นี่คือความแกร่งนะ นี่คือเรื่องด้านเจริญเมตตาโยมไปเจริญได้จนทั้งเราเนี่ยเริ่มมีจิตได้อ่อนโยนขึ้นมาเรื่อยๆอ่อนโยนแล้วมีพลังนะ แล้วทำให้ชีวิตเย็นแล้วนิ่งง่ายแต่ใจที่อ่อนโยนน้อยจะนิ่งยากนะ อยากนิ่งง่ายให้อ่อนโยน จะอ่อนโยนต้องดีงาม อันนี้เป็นเรื่องของการไปทำกับ การแผ่บุญจริงๆแผ่เมตตาหรือแผ่บุญกุศลจริงๆ ก่อนออกจากสมาธิคนรู้ตัวว่าจะออกแล้วเมื่อถอยคลายแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งลืมตาก่อน ถ้าเรากลับไปทำสมาธิทุกครั้งเนี่ย นึกถึงในใจเขาเรียกว่าเปล่งเสียงทางจิตเขาเรียกว่าเปล่งเสียงจิต คำพูดในใจมีเสียงนะแต่เป็นเสียงที่ได้ยินด้วยใจนะไม่ได้ยินด้วยหู เวลาเราพูดออกจากปากเราต้องเอาหูได้ยินแต่ถ้าเราคิดในใจก็เรียกเสียงของจิต ได้ยินด้วยจิต จิตมีเสียงแต่ต้องใช้จิตฟัง นั้นในยามที่บุคคลต้องการแผ่เมตตาเนี่ย หรือแผ่อุทิศส่วนบุญเขาจะต้องเปล่งเสียงในใจให้ก้องออกไป แล้วเสียงของใจจะก้องได้ไกลเมื่อนิ่งมาก ความนิ่งทำให้การขับเสียงที่คิดในใจนั้นกระจายกว้างกระจายไกล ดังนั้นเวลาจะแผ่บุญเนี่ยออกจากสมาธิแล้วนึกขึ้นมาในใจนิ่งก่อนถ้ารู้สึกยังนิ่งไม่พอรวมความรู้สึกนิ่งให้นิ่งสักกว่าปกติขึ้นมาหน่อยก่อน แล้วค่อยอธิษฐาน บุญกุศลคุณงามความดีตบะธรรมใดๆที่เราได้ทำแล้วในวันนี้ บุญกุศลทั้งหลายที่เคยทำมาแล้วในอดีต บุญกุศลที่เกิดขึ้นจะมากน้อยอย่างไรเราขอแผ่อุทิศบุญนี้ไปยังญาติทั้งหลาย ไปยังเพื่อนสัตว์ทั้งหลายเทวดาทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้มารับรู้และอนุโมทนาต่อบุญทั้งหลายของเรา เมื่อได้อนุโมทนาแล้วก็ขอให้บุญเหล่านี้จงช่วยนำพาท่านทั้งหลายให้ผ่านพ้นความทุกข์ ให้ประสบแต่ความสุขเนี่ยคือแผ่อุทิศบอกด้วยใจซื่อๆบอกด้วยใจอยากให้บอกด้วยใจอยากจะแบ่งบุญออกไป แล้วการแผ่ไปอย่างเนี้ย นิ่งแล้วเปล่งเสียงออกไปในใจ เหมือนต้องการจะให้ ทีนี้การเปล่งเสียงออกไปเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่า มีใครมารู้หรือเปล่ามีจิตรอบตัวเขารับทราบไหมแต่ทำให้ดีที่สุดก็พอ ทำให้ดีที่สุดไอ้นี่คือแบบหนึ่งของการเปล่ง เจตนาจะแบ่งปันบุญออกไปสู่ใครทั้งปวงนึกอยากให้ใคร อธิษฐานในใจเลยก็เรียกอธิษฐานนะ นี่คือการแผ่บุญจริงๆและการทำแบบนี้มันทำให้เรา อยู่ที่ไหนก็ตามไม่ว่าในที่น่ากลัวไม่ว่าในภาวะ แวดล้อมอะไรที่ชวนกังวลการแผ่เมตตามันทำให้เราอบอุ่นขึ้นมา มันช่วยได้นะไม่ต้องมีของขลังเลยนะไม่ต้องมีคาถาวิเศษอะไรการแผ่อุทิศบุญอย่างนี้คือการแผ่จิตที่มุ่งปรารถนาผูกมิตรไมตรีและมุ่งดีไปสู่สัตว์ทั้งหลาย การทำอย่างนี้ก็จะช่วยทำให้เราได้บุญเพิ่มด้วยเรียกบุญอันเกิดจากการอุทิศส่วนบุญ ภาวนาแล้วได้บุญภาวนาแล้วหยุดภาวนาอุทิศต่อก็ได้บุญจากการอุทิศส่วนบุญอีกนี่คือ เขาจะทำกันแบบนี้แล้วอุทิศได้ทุกครั้งที่ออกจากสมาธิจริงๆทำได้ตลอดแหละอย่านึกให้นึกให้บางที ไม่ค่อยอยากพูดเรื่องโอปปาติกะเลยนะ คนไม่เชื่อเขาก็ไม่ค่อยจะเชื่ออยู่เนี่ย นั้นพอเสียงก้องออกไปเนี่ยในรัศมีแวดล้อมถ้ามีจิตอยู่ใกล้เขารับรู้ได้เนี่ยเขาจะอนุโมทนา พออนุโมทนาแล้วจิตที่กำลังหมองเนี่ยเขาจะใสได้เลยเพราะจิตเนี่ย โลกทางจิตนะถ้าเป็นจิตล้วนๆเนี่ยเขาเปลี่ยนอารมณ์จาก ความ รู้สึกทึบๆทึมๆมารับรู้เรื่องดีงามแล้วเขาจะอิ่มเหมือนคน โยมไปอยู่ใกล้ใครคนนั้น กำลังแผ่ความรักแผ่ความเป็นมิตรให้เราเราฟังแล้วเราก็รู้สึกสดชื่นยินดีใจพอสดชื่นยินดีเนี่ยถ้าเรายังเป็นคนเราก็แค่สดชื่นยินดีแต่ถ้าจิตล้วนๆที่ไม่มีร่างกายเนี่ยพอเขาสดชื่นยินดีนี่จิตเขาใสเลยนะเขาเปลี่ยนสภาพหน้าตาเลย นี่คือจิตล้วนๆเนี่ย เปลี่ยนได้ด้วยการอนุโมทนาง่ายๆอย่างนั้นเอง นี่ถ้าทำบ่อยๆมันก็เป็นเรื่องของการช่วยเหลือจิตที่เศร้าหมองช่วยเหลือจิตที่เศร้าโศกช่วยเหลือจิตจรมากมายที่แวดล้อม ที่ต้องการความอิ่มสดใส จิตที่อิ่มสดใสจึงเริ่มเกิดระยะความเย็น ความนิ่งและเกิดพลัง อันนี้เป็น ในเงื่อนไขของเราจิตนิ่งก็คือนิ่งแต่ถ้าเป็นโอปปาติกะ ที่เขายังไม่มีหลักที่มีข้อล่องลอยเนี่ย การที่เขาได้สดใสเขาจะนิ่งแล้วก็จะมีพลัง ในการที่จะ ช่วยส่งเสริมวิถีการเกิดเขาได้ด้วยนะอันนี้คือช่วยได้แต่ว่าเรามองไม่เห็นเราไม่รู้เลยแต่การแผ่บ่อยๆเหมือนการแผ่ความรักความเมตตากล่าวถึงใครพอเขารับรู้แล้วก็จะอิ่มพออิ่มแล้วจิตเขาใสเลย สดชื่นเลยเพราะว่า จิตเนี่ยอาหารของจิตก็คือบุญ เขาไม่ได้กินข้าวไม่ได้อาหารของจิตคือบุญ เหมือนกับพอได้รับเรื่องอิ่มแล้วใจสบายพอสบายแล้วจิตเขาอิ่มอยู่ในภูมิเลย นะอันนี้คือการแผ่อุทิศส่วนบุญ เป็นของที่ ทำแล้วเกิดประโยชน์มากบางทีเราอยู่ในโลกมนุษย์เราก็เห็นแต่เรื่องทางตา เราช่วยเหลือกันเราก็ให้ของกินให้อะไรที่เพื่อนมนุษย์หรือสัตว์รับ แต่ถ้าโอปปาติกะเนี่ยเขารับส่วนบุญ เขารอคนอุทิศให้ บางคนไม่ยอมอุทิศให้เขาก็เลยได้แต่อนุโมทนาก็พอคนไหนทำดีเขาจะมาอยู่ใกล้ พอทำดีแล้วเขาก็สาธุด้วยพอสาธุด้วยเขาก็จะอิ่มใจ พออิ่มใจแล้วภูมิของเขาก็เป็นภูมิสดใสอยู่กับความอิ่มที่เขาอนุโมทนากับเราบางทีเราไม่ได้ให้หรอกนะแต่เขาเห็นเราทำดีเขาก็จะอิ่มใจ เหมือนโยมเห็นคนทำดีโยมอิ่มใจได้ไหม ได้อิ่มเฉยๆมันอย่างนั้นแหละพออิ่มใจแล้วใจสบาย พออิ่มใจแล้วใจสบายในนั้นโลกทางจิตเนี่ยเขาหล่อเลี้ยงตัวเองด้วยความอิ่มใจ เขาจึงตามหาคนทำดีหนีคนทำไม่ดีเพราะเข้าใกล้คนทำไม่ดีแล้วใจเหี่ยวพอเหี่ยวนี่เสียหายเลยนะจิตเนี่ยเสียหายเลยเขาจึงมองหาคนดี ชวนคนดีทำดีดลใจให้ทำดีเข้าฝันให้ทำดีเตือนว่าอย่าทำไม่ดี <laughs> มันก็จะมีพวกนี้อยู่ เพราะจะรอลุ้นเพื่อว่าถ้าเธอทำดีฉันจะอนุโมทนาอนุโมทนาก็อิ่มใจ อนุโมทนาก็อิ่มใจนะ ดังนั้นทุกการทำดีของเราคืออาหารของการอนุโมทนา ของเทวดาด้วยอันนี้คือข้อนี้ นั้นคนทำดีมากๆเทวดาจะรักษา เทวดารักษาข้อหนึ่งเพราะว่าคนทำดีคือโรงครัวของเทวดาโรงครัว ถ้าเธอหยุดทำดีแล้วเทวดาหนีแล้วเพราะว่าไม่เคยได้กินสักทีต้องไปหาคนทำดีใหม่ต่อ ที่ไหนงานบุญใหญ่คนมาทำดีเป็นฝูงเลยมาเป็นเต็มไปหมดทุกคนมาเต็มดีเทวดาเยอะเพราะโรงครัวมันมีอาหารเยอะ นะเขาก็จะมารออนุโมทนาด้วยแล้วเขาก็อิ่มใจ นี่คือเรื่องทางจิตมันไม่เห็นด้วยตาเนี่ยมันพูดแล้วมันพิสูจน์ไม่ได้ อันนี้คือแง่หนึ่ง เห็นการที่เรา อนุโมทนา กับคนทำดีแล้วอิ่มใจได้ง่ายๆเนี่ยเทวดาหรือโอปติกะมันมีหลายภูมิภูมิที่ยังต้องเลี้ยงชีวิตด้วยการเฝ้าอนุโมทนาส่วนบุญ กับภูมิที่ไม่ต้องรออนุโมทนากับใครของเขามีอิ่มเต็มที่ของเขาแล้วเขาไม่ได้มาสนใจเรานะพวกนี้อยู่ในภูมิที่เสถียรอยู่ในภูมิตัวเองอย่างมั่นคงกับความดีที่ตัวเองทำกับภูมิที่ยังแห้งแล้งอยู่พวกนี้ต้องรอ คนทำดีแล้วอนุโมทนาด้วยเพื่อให้ตัวเองอิ่มเต็ม อันนี้ก็จะมี จำพวกนี้อยู่นะ ก็ ทำสมาธิทุกครั้งเช้าเย็นก็อนุโมทนาทุกครั้ง โยมจะเกิดสิริมงคลนะตื่นเช้านั่งสมาธิให้ดีเพื่อชาร์จพลังแผ่เมตตาออกไปเพื่อสร้างมิตรไมตรี พอเลิกนั่งมันเป็นเช้าที่ชีวิตเปี่ยมพลังแล้วค่อยไปทำงาน เอาชีวิตวันนั้นไปทำอะไรมากมาย แต่เริ่มด้วยดีเลยเริ่มด้วยสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแผ่เมตตานั่งได้น้อยได้มากนั่งเลย อย่างน้อยคือการ สร้างบุญก่อนเตรียมบุญให้พร้อมก่อนก่อนไปทำกินก่อนไปเจอเรื่องราวในแต่ละวัน ตกเย็นก่อนนอนถ้าได้เย็นอีกทีก็ยิ่งดีเพราะตกเย็นสวดมนต์อีกครั้ง นั่งสมาธิแผ่เมตตาเพื่อชะล้างเรื่องหมองเรื่องร้อนเรื่องกระด้างให้สะอาดอีกครั้งหนึ่งก่อน ก่อนที่จะหลับลงไปด้วยจิตที่ดี หลับลงไปด้วยจิตที่ดีตื่นมาชาร์จพลังอีกครั้งสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตา สดชื่นดีแล้วทำงาน ไปทำงานไปทำกิจ ชีวิตที่มีวงจรแบบนี้จะเป็นชีวิตที่เริ่มมีกลิ่นอาย ของความสงบเย็นขึ้นมาในชีวิตและทำให้ครอบครัวเริ่มเย็นขึ้นด้วยนะการสวดมนต์แผ่เมตตาในบ้านตัวเองมาทำให้บ้านเย็น คนลองนั่งสมาธิในบ้านทุกวันบ้านจะเริ่มเย็น นี่คือกลิ่นอายตัวเองเย็นขึ้นมาได้ความเย็นมันจะแผ่ออกไป ถ้าเราเย็นมากบ้านเย็นด้วยนะแต่ถ้าเราร้อนบ้านก็ร้อนนะทะเลาะกันทุกวันเนี่ยเดี๋ยวบ้านก็ร้อน คนไม่ค่อยอยากเข้าบ้านตัวเองชอบแต่ไปบ้านคนอื่นบ้านไหนเป็นคนดีเราอยากแต่จะไปบ้านนั้นบ้านนั้นมันเย็น เหมือนกันเราก็ทำให้บ้านเราเย็นได้ด้วยเหมือนกันบ้านน่าอยู่เลยถ้าเราทำแบบนี้นะ สำคัญของการปฏิบัติคือ จะ ประสบความสำเร็จคือต้องต่อเนื่อง ถ้าโยมทำสมาธิแล้วโยมตั้งใจให้ดีเลยนะ ลองต่อเนื่องทำแบบเนี้ยสัก3 เดือน อย่าตั้งเป้าไกลขอ3 เดือนเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็น3 เดือน ถ้ามันดีตั้งเป้าต่อทำอีก3 เดือน <laughs> ตั้งเป้าแค่สั้นๆจะได้ไม่กดดันตัวเองหรือ เริ่มทีละอาทิตย์ก็ได้ว่าอาทิตย์นี้จะทำต่อเนื่องดู1 อาทิตย์เช้าเย็นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิทุกวัน1 อาทิตย์ ผ่าน1 อาทิตย์รู้สึก ยังได้อยู่ต่ออีกอาทิตย์หนึ่งต่อสัญญาให้ตัวเอง ทำอย่างนี้ทีละอาทิตย์ทีละอาทิตย์ครบปีพอดี <laughs> ทำได้1 ปีเนี่ยโยมเปลี่ยนไปเป็นคนใหม่เลยนะไอ้แค่เนี้ยไม่ต้องลึกอ่ะ โยมเป็นคนใหม่เลย เพราะว่าการทำให้เกิด ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะต้องต่อเนื่องเท่านั้นเพราะการเปลี่ยนแปลงมันจะค่อยๆไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดมันทีละนิดน่ะ ดังนั้นพอทีละนิดถ้าหยุดทำเมื่อไหร่มันก็เปลี่ยนไม่เสร็จ แต่ถ้าทำต่อเนื่องจริงๆหลายนิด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  ชีวิตเปลี่ยนถ้าทำนานพอนะอันนี้คือการปฏิบัติมันจะต้องอย่างนั้นแต่ถ้าเราใจร้อน ทำแล้วหวังผลรีบด่วนไม่สำเร็จหรอก